เงินน้องในหนูฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> Amazing ขนาดเลย โอเคสบายดี สบายดีน้องน้องในหนูสบายดีอันนี้ตอนนี้บ่าวเพิ่นอยู่กับน้องในหนู น้องมีขนมมาฝาก ขนมขาไก่ ตอนนี้บ่าวเพิ่นกำลังจะเดินทางไปหาน้องในหนูแต่ว่าเป็นอุปสรรคของบ่าวเพิ่นก็คือฝนตกลัดทางพี่น้องบ่าวเพิ่นต้องฟ้าวไป ต้องฟ้าวไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นต้องฟ้าวไปพี่น้องเลย ไปหาน้องในหนูก่อนไปเล่นน้ำน้องก่อนกระเทินได้มาแล้วเนาะ โอ้ยฝนตกพี่น้องเลย เปิดประตูต้อนรับ สบายดี น้องในหนู โอ้ลืมเอาของมาฝากบ่แม่นของมาฝากลืมเอาอันโทรศัพท์มาให้ ไปไส ไปซักเครื่อง เอาขนมมาฝากเด้อ ไปไปนี่ น้องไปซักเครื่อง
คุณตาจั่วไปว่าจะตาย
โอ้ซักเครื่องซักของก็เป็น
เราตั้งมาสิว่าจะอยู่เลยมีทางตายคุณต่อ
โอ้ลงไปแล้ววะ โอ้ <laughs> ระวังเด้อ บ่ต้องตื่นเต้นค่อยไปค่อยมา เห็นอ้ายมาแล้วตื่นเต้นบ่ กินหมักแตงเด้อพี่น้องเด้อหมักแตงให้หมักแตงสวนนี่หมักแตงคล้ายๆคือหมักแตงกว่าแต่ว่ามันเป็นหมักแตง หมักแตงอันนี้สิมีแต่เผาเมียนเผามงเนาะ ปกติมันหน่วยใหญ่กว่านี้ได้อีกเนาะบางที่หน่วยมันใหญ่มันงามนี่ซ้ำขาพี่ได้ หมักแตงอันนี้ สอนยังว่าคล้ายๆคือหมักแตงกว่าแต่ว่ามันเป็นมากใหญ่หมักแตงกว่าสิบ่ใหญ่ปานนี้ ยังมีมากที่ว่าใหญ่กว่านี้อันนี้ยังบ่ใหญ่เต็มที่ แม่น้องในหนูเอามาปั่นมาเพื่อนกิน มีแจ่วเกลือ มีหมักแตง ให้เพื่อนตัว ปอกให้อ้ายกินนะ
หาลิ้นมา
โอ้ฝนตกพี่น้องไงบรรยากาศ ฝนตกมาเนี่ย
ไปแฟนหนึ่งไอ้แฟนหนึ่ง
Quan có được việc mình gì việc chẳng quan cũng thế nào được á. Mà raว่าtôiนี่เราไว้cho bộ.
อืม
เงินน้องในหนูฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> Amazing ขนาดเลย อันห้อยอยู่เทิงก็สิเป็นอัน เป็นซาเนาะ ซาไว้ต้มให้ได้สิกินหมด ก็
อ๋อกินแล้วตีปันก็หมด
แต่มันมันอยู่ได้ดนปะ โอ
แต่อยุปีสอง้ปี
โอ้ประมาณปีสองปีก็ยังเก็บไปกินได้อยู่
นะ
โอ้อยู่ดนเนาะ
แต่เราตักไปแห้ง
ใบซาใบซาแห้งเอาไว้ต้มเอาไว้ต้มน้ำกินพี่น้องเอ้ยมันก็สิแซ่บได้หอมๆก็เจ้าสิกินแต่น้ำต้มทางนี้ดีแล้วกินน้ำต้มอ่ะ กินน้ำดิบอันตราย มันบ่แม่นน้ำดื่มมันนะ
เดินเราไปไปเบิ้งวัน
โอ้หมดเครื่องนึงล่ะกินมาเพื่อนกินคนเดียว อิ่มแล้วได้นี่ได้ หมักแตงหน่วยหนึงอะบ่แม่นน้อยๆ
นี่ละ
โอเคสบายดี สบายดีนะน้องในหนูสบายดีอันนี้ตอนนี้มาเพื่อนอยู่กับน้องในหนู ไอมีขนมมาฝาก ขนมขาไก่ ฮะเอาให้เอาให้หมดเลย ตอนนี้บางเพื่อนก็อยู่กับน้องในหนูนี่แหละที่ว่า น้องในหนูอยู่กับแม่สองคน กับแม่คนสองคนที่ในสวนกับบริสิเจ้าบริเมื่อบ้านโดนเลยเนาะเป็นเดือนแล้วบ่จัก ตั้งแต่ไอมาตอนนั้นพุ่นแหละเนาะบริเมื่อบ้านเลย อันเด้เป็นเดือนแล้วนะพี่น้องเลยแต่เจ้าบริค่อยเข้าเมื่อบ้านสิอยู่ที่ให้แต่สวนพุ่นเลย อันนี้ทางเข้าเข้าเจ้าอันนี้เนาะ โอ้ยังอยู่ได้หลายเดือนอยู่สันปลูกเข้าบักหลายๆ ข้าวสารสีไว้ อันนี้น้องในหนู อันนี้แม่แม่เราแม่น้องในหนู แม่ชื่อหยังแม่อะ
ซื้อเสียง
ชื่อเสงเนาะแม่เสงเราชื่อเสงอันนี้น้องในหนูเป็นน้องสาวละอยู่กับแม่สองคนเอื้อยเราเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองแต่บ่ค่อยได้มาดอกเราก็ดนๆจังได้มา แล้วก็อ้ายก็อยู่แต่เวียงพุ่นอ้ายก็จากอันครอบครัวไปตั้งแต่น้องบ่ทันได้เกิดซะบ่ตั้งแต่ยังน้อยๆพุ่นแหล้วเนาะ
อืม
เคยเห็นหน้าอ้ายอยู่บ่ได้บ่เคยเลย <laughs> อยากเห็นอยู่บ่คันเห็นก็สิจื้อนะอ้ายตัวเองได้อยู่บ่เห็นนี่ เห็นแต่ในรูปอะมีรูปให้เบิ่งอยู่บ่เออเห็นอยู่เราบ่ได้มาใกล้เลยเด้บ่ได้มาหาพ่อหาแม่เลย แม่เราก็อยู่กับอันน้องนี่แหละสองคน โอเคเนาะบ่าวเพิ่นมามื้อนี้ก็อยากมาส่งข่าวดี อยากเอาข่าวดีอะมาส่งให้น้องบ่าวเพิ่นก็มาด้วยความยากความลำบากเด้รถตามที่บ่าวตามที่อัน อันทุกคนได้เห็นนั่นแหละในคลิปบ่าวเพิ่นเส้นทางการเดินทางของบ่าวเพิ่นนั่นแหละในคลิปน่ะทุกข์ยากลำบากส่ำใดบ่าวเพิ่นบืนดันด้นมาพี่น้อง <laughs> โอ้เอาข่าวดีมาส่งให้น้องเพิ่นก็ดีใจ น้องก็กับผู้ดีมีน้าคนหนึ่งเนาะเราอยู่ต่างถิ่นหรือว่าอยู่ต่างประเทศเราอันอยากให้ความช่วยเหลืออยากส่งให้น้องเรียน อยู่ต่างอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอก อยู่ที่ใดเพิ่นก็บ่แน่ใจคือกันเนาะบางเพิ่นก็ลืมแล้วหลายคนก็เจ้าแชตมาบ่เพิ่นก็มีคนหนึ่งเราอันว่าจะ support หรือว่าช่วยเหลือน้องก็สิเข้าโรงเรียนแล้วเด้อีกจักหน่อยก็ได้มาส่งเข้าโรงเรียนแล้วนี่เนาะเพราะว่าเดือนมื้อนี้ก็วันที่สิบห้ามื้อนี้วันที่สิบห้าเดือนเก้าเดือนกันยาเดือนกันยานี่วันที่หนึ่งนี่ก็ได้ไปจดชื่อแล้วนี่จดชื่อเข้าโรงเรียนปหนึ่งแล้วเนาะแม่นบ่ฮะเข้าโปรแกรมบ่เข้าปได้ซะบ่ฮู้โอ้เข้าโรงเรียนก็ยังบ่ฮู้จักส่ำใดล่ะหั้นแหละอ้ายจังอยากให้เจ้าได้เรียนก็เจ้าอยากอยากให้เจ้าหันได้เรียนเพราะว่าหยังเพราะว่าอนาคตเป็นห่วงอนาคต อย่างน้อยก็เรียนให้มันจบจักอันอย่างบ่ได้สูงสุดเลยให้มันจบปห้าซะเนาะคันดีแท้ก็อยากให้จบมเจ็ดพู้นแหละ
อืม
เขาเจ้าอยากอันบ่าวเพิ่นเอาข่าวดีมื้อนี้เข้าเข้ามาข่าวดีของบ่าวเพิ่นมื้อนี้ก็คือบ่าวเพิ่นเอาข่าวดีมาส่งก็คือมีคน เอฟ ซี คนฮักแพงก็เจ้าฮักก็เจ้าแพงอีตนน้องนี่แหละในความที่อีตนน้องอีน้องก็เป็นเด็กน้อยเป็นตาแพงได้สิอยู่แต่ไร่แต่สวนอยู่แต่กับแม่แล้วก็อยากให้น้องได้เรียนอยากให้มีน้องมีโอกาส อยู่กับโลกกว้างอยู่กับโลกภายนอกเพราะว่าสมัยสังคมคุมื้อนี้มันบ่คือเก่าแล้วเดะอยากส่งเงินมาให้น้องอั่นซื้อเครื่องซื้อของอุปกรณ์การเรียนพี่น้องให้บ่าวเพิ่นก็ต้องขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะบ่าวเพิ่นเอาข่าวดีมาส่งให้น้องน้องก็ดีใจแม่นบ่ดีใจเนาะรถไผมา
รถ รถฟอร์ดคันเมื่อเช้าอันนี้
เออ
โอเค
โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเพิ่นได้มาหาน้องมาฮอดน้องแล้วแหละ ทีแรกบ่าวเพิ่นก็ว่าบ่าวเพิ่นนั่นเบิ่งสถานการณ์ทีแรกบ่าวเพิ่นว่าสิไปต่อก็คือไปกินปลาเบิ่งทรงคือสิบ่ได้ไปล่ะพอดีฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่าวเพิ่นมาหาน้องแล้วก็สิได้กลับเมือนอนบ้านห้วยเดือน้องก็ดีใจแม่นบ่แม่ดีใจบ่ความรู้สึกเป็นจั่งใดมีคนอยากอันช่วยเหลือ มีคนอยากให้น้องได้เรียนนี่ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะแม่เราก็ดีใจเราก็ปกติก็เจ้าสิเป็นคนนั่นอายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าก็เจ้าอยู่แต่ไร่ในสวนก็เจ้าสิบ่ค่อยได้เข้าเมืองในบ้านในเมืองพอปานใดดอก น้องกันแรกๆก็อายจากจากที่ทำอิฐเป็นคนแปลกหน้าบ่เพิ่นก็ได้เป็นคนแปลกหน้ามาดุมาหาตลอดหลายแล้วกลายเป็นคนสนิทฮักแพงกันเลยบัดนี้ซ้ำกับน้องสาวแล้วนี่ไงผู้นี้อะครับซ้ำกับน้องสาวล่าคนหนึ่งแล้วนี่น้องในหนูนี่โอเคเนาะบ่เพิ่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจแทนเอ่อน้องอีหลีอ่ะขอบใจเพิ่นเด้อฮะขอบใจเด้อนะ
บ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็สิเดินทางต่อบ่าวเพิ่นก็สิเดินทางกับน้องเวิร์นโตแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งโอเค โอเคน้องพี่น้องมาเพิ่นก็สิกลับก่อนบัดนี้ บางเทื่อย่านพ่อของน้องเวิร์นโตนี่ถ้าบ่เพิ่นบ่เพิ่นได้มาหาน้องแล้ว เดี๋ยวบ่เพิ่นสิถ่ายบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้เกือบบ่เพิ่นก็เริ่มหนักละเกือบติดขี้ตมติดเกือบพี่น้อง <laughs> โอ้มึงให้สวนก็เจ้ามันเริ่มเขียวแล้วได้ ตอนช่วงที่บ่เพิ่นมาหันยังอันยังอันเป็นแบบว่า เห็นขี้ดินเห็นอันนี้เนาะมารอบนี้เราเห็นแต่เครื่องปลูกของฝังมารอบนี้บ่าวเพิ่นสิให้น้องเพิ่นโตนี่ขับรถนำหน้าก่อนเดี๋ยวบ่าวเพิ่นสิย่างเอาเพราะว่ามันมันขึ้นไปนำกัน มันเดี๋ยวมันรถล้มมันสิเจ็บ <laughs> อันตราย ทางอันตราย